สวัสดีครับ Horajarn Channel มหัศจรรย์พลังบวกร้อยล้านชัยชาญ9มงคลโหราศาสตร์อินโดจีนคลิปนี้ภูมิใจเสนอเรื่องราวของ ชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วง 13 มีนาคมถึง 11 เมษายน 2567 ในแง่มุมของการงานการเงินความรักตัวเลขโชคและเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ในเรื่องแรกที่จะมาพูดถึงก็คือเรื่องของตัวตนของชาวพฤษภในช่วงเวลานี้นั้นนะครับชาวโคในช่วงนี้มักจะแบกความคาดหวังของคนใกล้ตัวแบกมากเกินไป ต้องระมัดระวังหลังจะหักเอาง่ายๆระวังตัวไว้ด้วยอีกด้วย เรื่องของจิตใจของชาวพฤษภนั้นนะครับคุณต้องต่อสู้กับความผันผวนอย่างสุดๆของกลุ่มลูกค้าของกลุ่มผู้บริโภคที่มันละเอียดอ่อนมากๆรวมถึงคุณมักที่จะชอบคบหาสมาคมกับเพื่อนกับฝูงไปทั่วมีเพื่อนในทุกหลายวงการอีกด้วยมีความสุขในการทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ร่วมกับเพื่อนฝูง ในมุมถัดไปในเรื่องของพรสวรรค์และความสามารถพิเศษของชาวราศีพฤษภ ซึ่งจุดแข็งของชาวพฤษภก็คือเรื่องของ มีความฉลาดมีความเฉลียวรู้เท่าทันในเรื่องของอดีต ปัจจุบันและเทรนด์ในอนาคต รวมถึงสามารถที่จะปรับปรุงตัวเองปรับประยุกต์ให้ทันกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นได้อย่างทันท่วงทีด้วยลางสังหรณ์ที่ดี คาดการณ์ที่แม่นยำและชัดเจนในการแก้ไขปัญหาจึงทำให้ชาวพฤษภได้เปรียบคนอื่นเยอะเลยนั่นเอง มาดูในมุมการงานกันบ้าง แน่นอนนะครับว่าสไตล์การทำงานของชาวลัคนาและราศีพฤษภนั้น มักจะเป็นแนวแบบตรงไปตรงมาผงผางสู้งาน เจออุปสรรคแล้ววิ่งเข้าชนท้าชกท้าต่อยจนกว่าจะได้รับชัยชนะในท้ายที่สุด เก่งและเชี่ยวชาญในเรื่องของงานสาธารณะงานที่เกี่ยวกับมวลชนคนหมู่มากเป็นพิเศษมีความสามารถในการวิเคราะห์และวางแผน ดูเทรนด์ในอนาคตได้เป็นอย่างดีทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนง่ายๆเพื่อคำเดียวเท่านั้นก็คือทำสำเร็จดังใจอย่างที่ตั้งใจไว้กับแผนงานของคุณ ในระยะยาวนั่นเองซึ่งคุณจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ผลประโยชน์เกิดกับตัวคุณมากที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงสุดในเรื่องของการงานอีกด้วยซึ่งคุณจะทำมันจนกว่ามั่นใจว่าอนาคตของคุณในระยะยาวนั้นจะต้องมั่นคงแข็งแกร่งและสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจไว้ด้วยนั่นเอง ซึ่งด้วยสไตล์บู๊แหลกสำหรับชาวพฤษภนั้นจึงต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของกล้ามเนื้อปวดในข้อหรือปัญหาโรคผิวหนังก็ตามทีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชาวพฤษภต้องระวังให้มากนั่นเอง การงานในความปรารถนาของชาวลัคนาและราศีพฤษภคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณต้องการประสบความสำเร็จด้านการงานให้มากที่สุด สามารถซื้อใจเหล่าบรรดาตัวแทนจำหน่ายเหล่าบรรดาคู่ค้าเหล่าบรรดาแม่ค้า ของคุณให้ได้นานเท่านานนั่นเองนะครับและสามารถเพิ่มยอดออเดอร์ ให้มากที่สุดเพื่ออะไรเพื่อแผนการระยะยาวของคุณนั้นจะได้สำเร็จสมประสงค์โดยเร็วที่สุดนั่นเอง อันนำไปสู่อนาคตที่สดใสและคล่องตัวสูงที่สุดอีกด้วย ในมุมถัดไปในเรื่องของการเงิน การเงินคุณนั้นนะครับมักจะหาเงินสดในมือคุณนั้นจากการร่วมหุ้นกับเพื่อนกับฝูงในวงการต่างๆนะครับและคุณมักจะมีโชคในการร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงอีกด้วย คุณมักมีหลักในการลงทุนที่ว่าคู่ค้าของคุณนั้นนะครับจะต้องมีเคมีที่เข้ากับคุณมีสไตล์การทำงานที่เหมือนกันมีเป้าหมายที่สอดคล้องกับความเจริญก้าวหน้ากับแผนงานของคุณ ในระยะยาวอีกด้วยนะครับคุณถึงจะ ร่วมลงทุนด้วยนะครับและโครงการอย่างมีนัยสำคัญนะครับและสามารถมาเติมเต็มในจุดที่คุณขาดอยู่ได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าการมาเหล่านั้นมันจะทำให้ความสมดุลในเรื่องของผลประโยชน์และการหาเงินหาทองของคุณนั้นมันลงตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเองเพื่ออะไรเพื่อความสำเร็จสูงสุดของแผนงานคุณและอนาคตที่ดีร่วมกันนั่นเอง แล้วการเงินในความปรารถนาของคุณคืออะไรล่ะคำตอบก็คือ คุณต้องการความเข้มแข็งทางการเงินในระยะยาวแม้ว่าจะมีปัจจัยเสี่ยงที่คาดไม่ถึงจากสภาพแวดล้อมภายนอกหรือ มวลชนคนส่วนใหญ่ที่มีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามเนี่ย คุณก็ยังสามารถที่จะยืนหยัด และต่อสู้กับความผันผวนได้ดีและรองรับกับความไม่แน่ไม่นอนได้อย่างมีเอกภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่คุณปรารถนาอีกด้วย ในมุมถัดไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนั้น เรื่องหัวใจนั้นชาวพฤษภไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ขอเพียงว่าต้องการเพื่อนที่คอยปลอบประโลมนะครับเมื่อคุณท้อแท้เมื่อคุณเหนื่อยแสบตัวแทบขาด หรือเมื่อคุณว้าเหว่ไม่มีใคร หรือเมื่อคุณถูก นางอิจฉา ลุมด่าคุณลุมอิจฉาคุณลุมต่อว่าคุณทำให้คุณหมดกำลังใจ ขอให้เขาคนนั้นเธอคนนั้นมากระซิบข้างหูหรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณหัวเราะมีอารมณ์ขันที่ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อคุณจะได้หลุดพ้นจากอำนาจภวังค์หรือจากความเครียดต่างๆได้เป็นอย่างดีและนอนหลับฝันดีเพื่อมีกำลังใจในการต่อสู้กับวันรุ่งขึ้นต่อไปนั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ชาวลัคนาและราศีพฤษภต้องการหรือปรารถนาเรื่องของความรักและหัวใจก็คือ ต้องการคนรักที่มีความประนีประนอมสูงๆและมีความยืดหยุ่นให้อภัยสูงๆรวมถึง สามารถมาเยียวยารอยฟกช้ำดำเขียว ของการต่อสู้ของคุณในแต่ละวันในเรื่องของร่างกายและจิตใจ ได้เป็นอย่างดีก็เท่านั้นเอง มาดูในมุมถัดไปในเรื่องของภาพลักษณ์ที่สังคมมองคุณ พวกเขามักจะมองชาวลัคนาและราศีพฤษภว่า เก่งเหลือเกินในการสร้างความสมดุล ในการสร้างความลงตัวในเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างตัวคุณกับคู่ค้าของคุณกับผู้บริโภคของคุณ โดยสามารถลดข้อโต้แย้งหรือข้อสงสัยได้ดี จึงส่งผลบวกต่อการทำภารกิจหรือการงานของคุณ หรือการทำกิจกรรมใดของคุณนั่นเอง ถือว่าพวกเขามองภาพคุณชาวพฤษภในแง่บวกนั้นเนี่ยมาดูในมุมถัดไปในเรื่องของโอกาสและโชคลาภของชาวราศีพฤษภ โอกาสของชาวพฤษภมักจะมาจากเรื่องของความสามารถในการแบกรับความกดดันได้ดี แบกภาระความคาดหวังของคนรอบข้างได้ดี และสามารถสลัดความเครียดสะสมที่มีมาในอดีตออกไปได้อย่างสิ้นเชิง โดยมีวิธีการของตัวเองของชาวพฤษภนั่นเอง อีกทั้งยังมีโชคจากคนรอบข้างที่พร้อมที่จะช่วยคุณในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของกำลังใจกำลังกาย และเรื่องอื่นๆอีกด้วย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้ชาวราศีพฤษภยืนหยัดได้อย่างแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะชนทุกรูปแบบอีก และจะนำไปสู่ผลท้ายสุดในเรื่องของความสำเร็จ ดังที่คุณตั้งใจไว้นั่นเอง มาดูในมุมของปัญหาและข้อควรระวังของชาวพฤษภ ปัญหาของคุณก็คือ คุณเคยฝังใจ ถูกคนอิจฉาริษยาคุณมาก่อนหน้านี้ แล้วเก็บมาคิด จนคุณนอนไม่หลับ แต่ว่าทางแก้ก็มีนะครับ ก็คือปลงอย่าไปสนใจ อย่าไปให้ค่ากับคำพูดกับคนเหล่านั้นโดยเด็ดขาดนั่นเอง ในมุมถัดไปเป็นเรื่องของตัวเลขนำโชค ดาวเด่นสำหรับชาวลัคนาและราศีพฤษภก็คือเลข 3 เลข 2 และเลข 6 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับชาวลัคนาและราศีพฤษภดูดวงช่วง 13 มีนาคมถึง 11 เมษายน 67 หากคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Horajarn Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ